ตำตามมีตามเกิด ก็แซ่บได้คือเก่า
อืม ย้านฝน
ฟ้าวกินย้านฝนน่ะ
แต่เบิ่งทรงเป็นตาพัดไปทางอื่นแล้วเนาะ หน่อไม้เพิ่นส้มส้มเนาะเพิ่นล้างบ่หลายน้ำบ่ อืม
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะ อั๋นบ้านนอก หลังจากบ่ได้พ้อกัน 2 มื้อเนาะทุกคนเนาะ ฟ้าวลืมเฮาเด้อ เฮาก็มีงานประจำแหน่มีอันนั้นภารกิจหลายอย่างเนาะคือว่านั่นแหละคือทุกคนรู้ก็มีเวียก งานประจำอยู่แล้วเนาะผมก็มีงานประจำอยู่แล้วสาวาก็มีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้ว ก็เลยคลิปอาจจะบ่ต่อเนื่องอาจจะบ่มีทุกมื้อก็ได้แต่ว่าพยายาม ในใจอยากลงซุมื้อนั่นแหละแต่ว่ามัน บางมื้อก็บ่ว่างเนาะก็บ่ได้ถ่ายจั่งซี้ก็ มื้อนี้อาจสิพากันตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องนี่ตำบักหุ่งกินแลง ข้าวแลงเราก็ ตอนนี้จน 2 ทุ่มแล้วเนาะ ข้าวแลงแต่ละมื้อแต่ละวันจักสิกินหยัง กินแนวง่ายๆนี่แหละเนาะตำบักหุ่งกับซื้อปลาส้มมา ปลาส้มทอด ก็สิตำบักหุ่ง กับซื้อข้าวปุ้นมาพอดีเนาะคิดอยากตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆ กินกับข้าวปุ้นเป็นจั่งซั้น หม้องนอนใหม่เราหม้องนั่งเล่นใหม่ก็สินี่แหละเถียงน้อย แต่ว่าก็นอนสบายใจ นอนสบายให้ผัวเฮ็ดให้กินบัดนี้
อย่าจม
อย่าเอาเมียเด้อพี่น้องเด้อเอาเมียมันยาก ท่าแต่จ่มท่าแต่เว้า แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
บ่แม่นดอก
คันเว้า แต่ซาใจเราก็ จะเอาผัวมันแล้วเนาะคัน เอาเมียมันยาก
วิ่งลงไปลูกไป
บ่เก่งอย่ามาวนพ่อติล่ะมันขนมันสิร่วงใส่อันนี้หุ่งพ่อนี่ ตำบักหุ่งนำกันแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ถ้าคลิปนี้เราเว้าผิดหยังไปก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อทุกคนเนาะมันเป็นการแบบคลิปเรียวๆถ่ายแบบธรรมชาติคือว่านั่นเนาะบางเทื่อเราก็บ่ได้ไตร่ตรองว่าสิเว้านั่นเว้านี่หรือย้านมันบ่ถูกต้องจั่งซี้บ่ถูกหูคนเบิ่งคนฟังจั่งซี้เนาะ ก็ขอโทษล่วงหน้า บางเทื่อก็เว้าหยอกเว้าหัวบางเทื่อก็เว้า บ่ม่วนจั่งซั้นก็ขอโทษขออภัย ชาอลิตาเขาก็ยังขายคือเก่าเด้อเนาะทุกคนเนาะห่อละ130 บาท ยังขายเหมือนเดิมตัวแทนฝั่งไทยเนาะใครสนใจชาลิต้าชา 2R นั่นแหละ กินสองคนก็สิมันก็สิแซ่บอีกแบบนึงเนาะถ้าตำบักหุ่งนี่มันต้องกินได้หลายคนมันสิแซ่บ อิหยังบัดนี้
หนาว
อากาศฝนเนี่ยฝนตกดีมื้อนี้ อุบลก็ตกดีนะฝนช่วงนี้ตกเกือบทุกมื้อ อาทิตย์หนึ่งตกประมาณ4-5มื้อเว้ย ไปพี่น้องไปตำบักหุ่งกันแซ่บๆนำกันบัดนี้
อยากเร็ว
ก็เร็วอยู่นี่มาจักให้เบิ่งแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดนี่
บ่เคยเห็นเลย
นี่แหละเคยเฮ็ดแล้วเพิ่นว่า ไปพี่น้อง
มาเด้อ
พุ่นเสียงฝน
พี่น้อง
โอ้ฝนก็มาแล้วบัดนี้
ฝนพรำ ได้ยินคือเก่าเว้าดังๆ
เว้าดังๆเอาเด้อเนาะ
โอ
เสียงฝน้อุ้ยเขาก็เว้าเรื่องฝนฝนใหญ่มาอีกแล้ว
อาจสิตัดไปมื้ออื่นบอกไว้ก่อนดันจั่งใดก็
ถ้ามันถ่ายบ่ได้เขาสิถ่ายมื้ออื่นเนาะ
เพราะว่าเราบ่มีไมค์มันก็สิเสียงโอ้
โอ้โห
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยแล้วบัดนี้
อืม
ยังมาใกล้ๆกล้อง
ลมเข้าหูตาย้าน
โอ้เสียงฝนบัดนี้ ตำบักหุ่งเอาเผ็ดอยู่บัดนี้
เออจั่งแซ่บเนาะจ้า
เผ็ดๆจั่งแซ่บเท่าหวานมา
บ่ได้ว่าเผ็ดแรงดอก
ตอนแรกว่าสิกินกระท่อมนาบ้านบัดนี้
นั่นล่ะ
เสียงฝนเด้อพี่น้องอื้อทุกคน
มันเป็นไอ้นั่นในน้ำเหรอลูก
บ่เกินหาที่นี่ฮอดแท้นี่
บ่เกิน มันกำลังไหลมา
กำลังไล่มา อู้เสียงฝน
อันเป็นนอกกำลังว่าสิ คลิปโซ่บ่
ก็ว่าสิถ่ายคลิปดีๆอยู่กับท่อมน้อยแม่นว่า
อยากชวนพี่น้องมาแห่เทียนนะติ
พี่น้องเอ้ยกลับมาเที่ยวงานแห่เทียนเด้อใครอยากมาเนาะ
มาก่อนก็ได้มันสิรอไปเบิ่งนำวัดได้เนาะ
มาก่อนก็ได้ถ้าไผบ่อยากวุ่นวายนะไปเบิ่งตามวัดเขากำลังแกะสลักแบบ
แม่นเราก็สิไปเบิ่งแบบละเอียดได้
เดี๋ยวอ้ายมันออกสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกแบบ ไปนำวัดนะเพิ่นกำลัง แกะสลักแบบใกล้สิแล้วแล้วกำลังเตรียมงานสิแห่เนาะเพราะว่าแห่ก็วันที่20เขาเจ้าก็เริ่มแห่แล้ว แห่เทียนก็ แต่ก็เว้นกับอ้ายบ้านนอกก็บ่สนับสนุนเนาะมันแต่มันสิร้อนถ้ามาแบบเขารำยามมื้อแลงเนาะรอบแลงก็มี มายามมื้อแลงมันสิเย็น อุบลราชธานีเนาะ ประเทศไทยนี่แหละงานแห่เทียนเนาะติด
ดังที่สุด
แห่ต้นเทียนระดับประเทศไทยนี่แหละเนาะระดับต้นๆของประเทศไทย มันเป็นประเพณีของไอ้ อีสานบ้านเรา
เอ้ามันมีไฟอันนี้อีกแล้วอ่ะ
ไฟอะไร
มันคือไฟ นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้มาดู
ไฟอะไร
เขานึกว่าอุกกาบาตบุกโลก ว่ามันเป็นไฟแสงสีแต่มื้อนี้มันเป็นไฟแนวนี้
เออนี่ไซเมฆ
เขาจัดงานอยู่ไสอยู่ตรงที่เมืองบ่
พี่น้อง งานธงบ่หรือบ่แม่นเป็นไฟหยังพี่น้องเนาะนะ
บ่งานทงบ่ฮอดนี่มั้ง
นั่นให้น้องเห็นบ่นั่น มันคือไฟอิหยังแนวนี้
มื้อวานนี่มันสิแล่นแนวจั่งซี้มันสิแล่นปึ๊บ ปึ๊บแต่มื้อนี้มันอยู่ซื่อๆ
ไฟ ไฟหลอกกระเทยบ่จัก
นึกว่าอวกาศมาเบิ่งเทียน
ยังก็นึกว่า นักอวกาศมาเบิ่งต้นเทียนบ่
เอาบ่แน่
เว้าไปเรื่อยๆเนาะสวรรค์เนาะเว้าซะ เป็นตาย้านว่าเนาะ
น้องกินโอ๊ะข้าวปุ้นบ่พอกินบ่หลายดอก
เจ้าหุงให้หมาเพิ่มก็ได้
เออก็ เอา ออกจั่งใดล่ะบัด
โอ้เสียงฝนมาแรงเลยแต่ว่ามันมาบ่ทันฮอดเรา
มันอาจจะบ่ฮอดเราก็ได้ ไปตกหม้องเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นเนาะพี่น้อง
เออหม้องคนบ่ได้เฮ็ดนาสิมาตกทอด
ข้าวปุ้นเราสิเอาลงเลยบ่
ก็แยกก็ได้
แยกบ่
ตำนัวๆเอา
เอาคือบ่เอาลงเลยมันจั่งแซ่บ เราก็กินอยู่นี่อยู่แล้ว
หือ
ขอชิมก่อนเด้อ
ชิมกับป่นนี่ มันสิมีนี่เนาะผัก
เดี๋ยวใส่เกลือเอาน้ำปลาเบิด
เอ้ยน้ำปลาเบิด
เอาใส่เกลือก็ได้
กฐิน ผักชี ผักกาดหิน โอ้ลืมข้าวน้ำปลาเบิดบัดนี้
เรามีมะเขือเทศยั่วๆอยู่ เราก็ใส่ เกลือเอามันก็แซ่บคือกัน
เอ้ย น้ำปลาก็เบิดบัดนี้อุปสรรคเรา
ว่าสิบอกให้ลืม โคกก็ตำตกค่ะ ข้าวปุ้นเพิ่นเหนียวแซ่บดีพี่น้องบ่มียี่ห้อนี้
แซ่บ
เค็มๆเหนียวๆตุ้ยๆดี
แซ่บอยู่บ่
อร่อยมากเลย
กำลังแซ่บเนาะ
ที่แรกก็บ่หิวดอก
ตำบักหุ่ง จักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน
เนาะเพื่อนๆทางลาวบ่มีไผมาแห่เทียนบ่
คิด
ทันได้ถามกันอยู่
บ่ได้ถามเห็นแต่ เหมือนบอกเกริ่นๆเหมือนสิมาหรือบ่มา ทีมงานเนาะปีกายเพิ่นก็มาเด้ทีมงานฝั่งลาว ปีกายบิ๊กใหญ่กับครอบครัวบิ๊กใหญ่กับคำศรีกับหยังเพิ่นก็พากันมา เพิ่งอากอยซี้เนาะเพิ่นก็พากันมานี่แหละ พากันมานอนอยู่บ้าน
ครบ ครบปีตัวนี้เนาะ
ครบปีแล้วเนาะ ปีกายเพิ่นก็มาบ่รู้ว่าปีนี้เพิ่นสิพากันมาบ่ แต่มามันก็ร้อนมันก็ถ่ายบ่ได้คักปานใดดอกพี่น้องมันอากาศมัน
เพิ่น เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ปีเมื่อกี้เพิ่นพากันหลงกันบัดนี้เมื่อยแดด ปัญหาคือหลงทางกัน
ขนาดไปกลางคืนเดะนั่นเนาะ
เพิ่นพากันหลงกันอยู่เราจำได้
ขนาดพากันไปกลางคืนยังนั่นเนาะ อุ้ย
หอมบักนาวคักพี่น้อง
โอ้ใส่เกลือเอาไปแนวไหนเนาะบัด
แซ่บบ่เคยกินบ่ตำบักหุ่งใส่เกลือ
จะเป็นแนวใดเนาะ
พี่น้องสิว่ามันยืนกินข้าวปุ้นอยู่สิเบิด ซิมเบิ่งซื่อ
ผงนัว ปลาร้า
อืม อืม แล้วก็เค็ม
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
เหยาะข้าวปุ้นลงไปนำเลยเพิ่นมันจั่งแซ่บ
แม่นบ่
แม่นค่ะมันถึงแซ่บค่ะ
จั่งแซ่บบ่คะ
ว่าหิวแรงค่ะ สิซื้อของไปขายญี่ปุ่นเด้อ ก็ซื้อเอาหมกจักบาท หมกหน่อไม้
15 บาท
โอ้15 บาทก็ได้หลายเพิ่นอยู่
มาพี่น้องมัน มากินด้วยกัน
จวก เทจวก
เทจวกๆ
15 บาทได้หลาย เผ็ดบ่นี่
บ่เผ็ดปานใด
เนาะ
พอดีพอดี พู้นพี่น้องพู้น
แต่แซ่บ
เผ็ดๆนัวๆ
ว่าให้ซื้อตีนไก่มาตำใส่นำ คิดบ่พ้อบ่
บ่พอ
ตานาย
เฮ้ย กินคักๆ
โอ๊ยกินเบิดบ่เนี่ย ป๊าดอันบ้านนอกคือจัดหนักแท้
ข้าวเที่ยงบ่ได้กินพี่น้อง
อืม มาเด้อค่ะ
มา
หลายแรง
ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
เบิ่ง
พู้น ตำบักหุ่งกับผัก ลวกผักผงชูรสนั่นแหละ
อืม
ผักชี ใบกฐิน
ป๊า
แซ่บ
ดสองคนมาสิกินเบิดมื้อนี้
เบิดนั่น ข้าวเที่ยงบ่ได้กินเนาะมันก็สิแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งนัว
ไป แชต
แชทแชท เราอยากตั้งกล้องไว้นำทุกคน
สู้แล้วตำบักหุ่งเราก็ได้ โอ้ย คือหลายแท้เนาะ กินกับข้าวว่ามันกินอยู่สาม สี่ห้าหกคน
ตำแบบหลาย คืออยากตำบักหุ่งไหมคืออยากส้ม
ค่ะ อืม
แซ่บเลยพี่น้องมากินกับข้าวนำกันบัดนี้
ส้ม อืม อร่อย
พอดีเนาะ น้ำปลาเบิดตำใส่เกลือก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ
มีหยังก็ใส่อันนั้น
ตำตามมีตามเกิด ก็แซ่บได้คือเก่า
อืม ย้านฝน
ฟ้าวกินย้านฝนน่ะ
แต่เบิ่งทรงเป็นตาพัดไปทางอื่นแล้วเนาะ หน่อไม้เพิ่นส้มส้มเนาะ เพิ่นล้างบ่หลายน้ำบ่ อืม
กับปลาส้ม เนี่ยปลาส้มแม่นปลาส้มนะ
คือบ่สีส้ม
สีมันทอดเนาะ
คือเอิ้นปลาส้ม
บ่รู้คือกันมันส้มเด้ นี่ล่ะชีวิต
หลังเลิกงาน
เราแต่ละมื้อเนาะคือสิเฮ็ดนี่ล่ะก็
หลังเลิกงานก็คือต้องกินข้าว
กินข้าวกินน้ำ มาพ้อกันแต่ยามกินข้าวเนาะ ต่างคนต่างแยกย้าย
สิกลายเป็นคลิปกิน
ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานในแต่ละมื้อ
อืม
ตื่นเช้ามาก็บ่ได้เว้ากันเนาะ ว่าผมไปเฮ็ดงานก่อน ชาวบ้านยังบ่ตื่น เพราะว่าเฮ็ดงานสาย มันเข้างานสายนั่นแหละ แต่ว่าผมต้องไปแต่เช้า สิตื่นก่อนเมีย
มีเข้าแถวเนาะ ซุมเพิ่นสิมีเข้าแถวยามเช้า
ตื่นเช้ามานี่อันนี้ ถ้าเว้ากันมีแต่โทรเว้ากันเนาะ สิฝากนั่นฝากนี่ไปก็ให้เมียนอน เมียนอนยังบ่ตื่นจั่งซี้ครับ กะว่าเมียฮอดหม้องเฮ็ดงานจั่งโทรคุยกันถ้ามีธุระ
ปกติโทรอยู่บ่
บ่ ถ้า
เป็นหยังคือบ่โทร
บ่มีธุระเนาะ
เอ้า บ่มีธุระก็โทรบ่ได้บ่
ช่วงใหม่ใหม่ก็โทรอยู่นะ เราอยู่นำกันโดนแล้วก็ เชื่อใจกันเนาะ ต่างคนต่างเชื่อใจกัน มีธุระจั่งได้เว้ากัน มีแต่ผักขาเนาะ
อืม เกษตร
ผักกฐินมันก็แซ่บ ใบกฐิน
อันนี้ก็ยังได้กินอยู่บ่นี่
อืม ใบผงชูรส
คือสิยำได้เบิดนะเบิ่งทรง
คำใหญ่ใหญ่เนาะ
อื้อหือ ข้าวปุ้นเพิ่นเหนียวแซ่บแซ่บ
อืม เน้นผัก
อืม
แต่น้อยน้อยบ่กินผักก็แปลกเนาะ ใหญ่มาคือมักผักวะ
เรารู้ว่ามีประโยชน์ไง
แต่น้อยน้อยนี่เขี่ยถิ้มกว่าสิได้กินแต่ละคำ
แซ่บๆนำกันพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน
ผักชีกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเลยเนาะ
เข้ากันอยู่
ผักชีลาว
ใส่อ่อมนี่โอ้บ่ได้เฮ็ดอ่อมหมูกินโดนแล้วพี่น้อง
เอออยากกินอ่อมหมูใช่เนาะ
อ่อมใส่ผัก
เอาใส่ผักชีลาว
ใส่ผักหลายๆนานาชนิดนี่
อืม
จัดติมื้ออื่น อ่อมไก่อ่อมหมู
อืม สองคนก็แซ่บได้ เอาไปแล้วเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละพ้อกันคลิปหน้าเด้อฝากให้กำลังใจเฮาบ้านนอก อั๋นบ้านนอกกับเมียแหน่เนาะชีวิตคู่ของเราชีวิตประจำวันนี้แหละ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ